แบบน่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆกันบ้างครับ ตอนนี้ ขอรางวัลใหญ่มาให้กับน้องๆก่อนบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมีดนตรี วันนี้เดี๋ยวต่อไปจะมีวงดนตรีมาโชว์และอีกสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้พบกับศิลปินดารามากมาย โดยเฉพาะศิลปินจาก อาร์ เอ็กซ์ นะครับผมที่วันนี้จะมาก็จะเป็นคุณบัวตัวกาและคุณบิวโอเลียนะครับ ใครอยากเจออดนะครับใจรอสักครู่หนึ่งอ่าจากกาจินะครับ วันนี้แน่นอนว่าหลายๆท่านนะครับ รู้เลยนะครับว่ากิจกรรมพิเศษของเรานะครับจัดขึ้นนะครับเพื่อจะให้ทุกท่านรู้จักวิธีการป้องกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการเกิดโรคภัยนั้น เราจะต้องงดบริโภคอาหารที่มีรสอะไรครับขอสักหนึ่งคนครับวิ่งมาเลยครับ เร็วๆๆๆวิ่งมาสิครับวิ่งมาวิ่งมาใครเร็วแจกก่อน และตัวนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม สังคมไทยเราพัฒนาอย่างมากอ่ะรสชาติอะไรครับที่เรียกว่าเป็นรสที่เตรียมการลดลงครึ่งหนึ่งครับรสอะไรครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าเป็นเด็กที่ตอบได้ถูกครับ รสอะไรครับ
ก็เดินมาหาหนูเลย
มีเปล่า